ความรู้สึกตื้นตันใจมากนะครับที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ผมเองซึ่งอยู่เป็นประธานชมรมจังหวัดพัทลุง ก็ได้เชิญชวนสมาชิกจากพัทลุงมา วันนี้ก็เกือบ100ท่านนะครับ ทั้งหมดที่มาจากพัทลุง มีความรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้ปีหน้า ได้จัดอีกนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 74 ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ขอขอบพระคุณทาง บริษัท TOT ซึ่งได้มาทำกิจกรรมการปั่นเพื่อน้องท่องธรรมชาติในโรงเรียนของคีรีวงศ์นี้นะครับ แล้วจะได้จัดมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนจำนวนทั้งหมด 10 เครื่อง เพื่อที่ใช้ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ทั้งนี้โรงเรียน เราถ้าหากว่าไม่ได้รับกิจกรรมครั้งจาก TOT ครั้งนี้ก็ไม่สามารถที่จะจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์มาใช้เป็นจำนวนมากอย่างนี้ได้นะครับ เราจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับกลุ่ม TYC ซึ่งทาง TOT ได้มาดำเนินการไว้ที่นี่ตั้งเป็นครั้งแรก แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับจิตเมตตาของท่านที่ได้ดูแลโรงเรียนในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
เราพบว่าหลังจากเราจัดกิจกรรมให้เด็กๆมาเรียนรู้ในความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ด้านมัลติมีเดียอะไรแล้วเนี่ยบางโรงเรียนเขายังขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่จะใช้ในการทำงานใช้ในการศึกษา เพราะฉะนั้นครั้งแรกเนี่ยทางทีมงานของป.4 จัดเพื่อหารายได้ในการจัดซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะให้กับกลุ่มเด็ก TYC ซึ่งเป็นหนึ่งใน CSR ของบมจ. TOT จำกัดมหาชนนะคะสิ่งนี้เนี่ยนับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ เงินรายได้ในวันนี้เนี่ยเราจะมอบให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แล้วก็โรงเรียน TYC ใน 3 จังหวัดภาคใต้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรม แล้วก็ทำให้กิจกรรมในวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ขอบคุณมากค่ะ
ก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทาง ชมรมต่างๆนะครับ รวมถึง พนักงาน TOT ในท้องถิ่นนะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมมือซึ่งจะได้เครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆได้ใช้งาน และก็ได้สืบค้นข้อมูลต่างๆต่อไปครับ
ก็ขอบคุณทีมปั่นทุกท่านครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ มีความสุขทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พ บินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกลเพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite your hearts today, make the world a better place with our love.
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管路途有多遥远，冲向那蓝天。踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管是多么的遥远，让你和我的爱奔向蓝天。
หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน
จักรยานก็คงเหมือนกัน ขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นย่อมผ่านพ้นไป
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
Ride a bike, hey, let's go.
踩着脚踏车
Let's unite your hearts today.
让你和我的爱奔จักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน
不管是多么的遥远， Make the world a better
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา